ฉันทำงานที่เฟิงเถิงมาเกือบปีแล้ว เวลาผ่านไปเร็วมาก ชีวิตคนเราทำไมมันลำบากอย่างนี้นะ
แผลสมานกันเป็นอย่างดีครับ แล้วความอยากอาหารเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ ก็ดีค่ะ
อ๋อดีครับ ในโรงพยาบาลของเราจะมีเอกสารดูแลตัวเอง เพื่อให้ญาติของผู้ป่วยดูแล กรุณาตามผมออกไปเอาที่เคาน์เตอร์นะครับ
อ๋อครับ
เธอก็พักผ่อนไปนะ ตอนหมอเรียกเฟิงเถิงว่าญาติของผู้ป่วย ฟังแล้วดูดีจัง
ผมตรวจเนื้อมดลูกของคุณสู่แล้วพบว่าเป็นแค่เนื้องอก แต่คุณสบายใจได้ ยังไงก็ตามการผ่าตัดแบบนี้นะซับซ้อนมาก อาจจะทำให้เป็นหมันได้นะครับ
แปลว่าซันซานอาจจะไม่สามารถท้องได้เหรอคะ
ไม่ใช่คนไข้ทุกคนจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมถึงให้คุณดูแลเธอในช่วงที่พักฟื้น ถ้าหากว่าดูแลตัวเองดีๆ ก็จะมีโอกาสที่จะตั้งครรภ์ได้ในอนาคต เอาละ ผมจะให้พยาบาลเตรียมคู่มือการดูแลเธอให้กับพวกคุณ ตกลงนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณมากนะครับ
อืม
เฟิงเถิงคะ ในอนาคตถ้าซันซานไม่สามารถที่จะเอ่อ
ไม่หรอก คุณหมอบอกแล้วว่า ถ้าดูแลตัวเองดีๆ และคนรอบข้างคอยช่วย ก็จะตั้งครรภ์ได้ ซาซาจะเป็นหนึ่งในหลายๆคนน่ะนะ หลิวๆอย่าบอกครอบครัวของซาซาชนะ อย่าบอกในตอนนี้ และอย่าบอกเธอด้วย ผมไม่อยากจะให้พวกท่านรู้สึกหนักใจ
เข้าใจค่ะ ถึงฉันไม่เคยคิดเรื่องท้องจริงจัง แต่ถ้าฉันตั้งครรภ์ไม่ได้ตลอดชีวิต เฟิงเถิงยังอยากอยู่กับฉันอีกไหม แล้วต่อไปฉันยังอยู่กับเฟิงเถิงได้อีกเหรอ
คุณซูซานซานมีพัสดุถึงคุณครับ
ฮะอ๋อมาแล้วค่ะ ค่ะ
คุณซูใช่ไหมครับ
ค่ะ
นี่พัสดุครับช่วยเซ็นรับด้วยนะครับ
อ๋อ
เซ็นตรงนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เฟิงเยี่ย
อ๋อ <laughs> ยาจากคุณเฟิงเยี่ยพร้อมกับอาหาร แม่ลองโทรไปร้านสมุนไพรแล้วเขาบอกว่ายาสมุนไพรพวกนี้ดีมากๆเลยนะลูกห่วงใยกันจริงๆมาดื่มตอนร้อนๆ เฮ้ย ทำไมไม่โทรมาบอกที่บ้านบ้างเรื่องใหญ่ขนาดนี้จู่ๆก็กลับบ้านแล้วค่อยมาเล่าให้ฟังทีหลังน่ะ ลูกทำให้แม่กลัวแทบแย่รู้ไหม
แม่คะหนูก็กลับมาแล้วนะตลอดเดือนที่ผ่านมาแม่ก็ว่าหนูตลอดเลยพอได้แล้วนะ
เฮ้ กลัวแม่ว่าแล้วเหรอดูแลตัวเองให้ดีจะได้หายไวๆดื่มซะ
อืม แม่คะ ถ้าแม่รู้ว่าแม่มีลูกไม่ได้ก่อนแต่งงานกับพ่อแม่จะทำยังไง แม่คิดว่าพ่อยังอยากจะแต่งงานกับแม่ไหม
แม่ถามหมอจินเกี่ยวกับยาหายจากป่วยแล้วไม่ต้องห่วงหรอกนะ แม่เชื่อว่าลูกน่ะมีลูกได้แน่นอนจ้ะ
ฮะ
<laughs>
แม่รู้แล้วเหรอคะ
แม่เป็นแม่นะตั้งแต่ลูกป่วยต้องรู้ถึงผลการเจ็บป่วยสิ เฮ้ยลูกยังสาวยังมีเวลาอีกมาก คิดดูสิ ถ้ามีผู้ชายคนหนึ่งอยากแต่งงานแค่เพราะอยากมีลูกไว้สืบสกุลลูกนะ อยากจะแต่งงานกับเขาไหม
ไม่อยากหรอกค่ะ
ก็นั่นนะสิ งั้นลูกจะกังวลเรื่องอะไร คนสองคนอยู่ด้วยกันไม่ว่าจะมีลูกให้หรือไม่สิ่งสำคัญสุดก็คือการมีชีวิตแต่ละวันอย่างมีความสุข การมีลูกด้วยกันจะดีที่สุดแต่ถ้าลูกไม่สามารถมีได้แล้ว